คือช่วงหลังเห็นดิวผมยาวไงก็เลยแบบคิดถึง
ฟุกฟุกต้องยืนท่าเดียวกับพี่พีด้วย
ไม่เป็นไรครับ อ้าวช่วยร้องไง
ตกลงฟุกจะร้องไหม
สิ่งที่เธอให้ฉันได้รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิม มันไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ ว่าเธอ นั้นเป็นความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยาย ฉันโชคดีเหลือเกิน ที่มีเธอเดินข้างกาย
ดีเนี่ย
ชีวิตฉันได้เติมเต็มสิ่งที่
เขาไปแข่ง The Voice
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
ว่าไง
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสน
พูดนึกว่าพูดว่ามีฟุกง่วงคนเดียวนะจริงๆคนง่วงอยู่เหมือนกัน
ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอ คือทุกอย่าง หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ คือทุกลมหายใจ
มือคลิป
ฉันคือเธอ